มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ร่วมกับเจ้าบ้านปลูกป่าต้นน้ำขุนช่างเคี่ยน ตามโครงการป่าฟื้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เจ้าบ้านตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ สำนักงานชลประทานที่หนึ่ง ประชุมชี้แจงสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง เผยปีนี้ปริมาณน้ำต้นทุนสำหรับการเพาะปลูกพืชน้อยลงจากปีก่อนเป็นจำนวนมาก
สนับสนุนข่าวโดย วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเจียงใหม่
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะเจ้า ปี้เข้ามาพอข่าวสารบ้านเฮากับ วี ที วี News นะเจ้า วันนี้ปากกับเฮาสองคนเช่นเคยนะเจ้า ในช่วงของยามแลง วันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้าเจ้าพนิษฐ์พิมพ์ทั้งเชียงใหม่เจ้า
ผมปรัชญากันทวีครับ วันนี้มีหลายข่าวสารที่น่าสนใจกันนะครับ โดยเฉพาะประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮา วันนี้มาปะกันล่าลูนสักน้อยนึงนะครับ เริ่มต้น วี ที วี News มาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจเหมือนเคยครับ จากต่างหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ครับ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ของเจียงใหม่นิวครับ ฉบับวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ช่วงนี้บรรยากาศครับ ท่านผู้ชมคุณน้ำหวานครับ เจียงใหม่บ้านเฮาอากาศเริ่มเย็นแล้ว
เจ้า
หลายคนบอกครับว่าเจ้าเจ้ามีโอกาสได้สัมผัสลมหนาวแล้วนะครับ
อืม เจ้า
เฮาขึ้นไปที่ยอดดอยอินทนนท์วันนี้ครับ ทางศูนย์ดอยอินทนนท์นะครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บอกว่าอินทนนท์ยะเยือก ยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิลดฮวบเหลือ เจ็ด องศา ช่วงเช้าวันนี้ ขณะที่บรรยากาศนักท่องเที่ยวเริ่มจะเดินทางขึ้นมาสัมผัสธรรมชาตินักแล้วครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อม มีการแนะนำอุปกรณ์ให้ความอุ่นแล้วก็เครื่องนุ่มห่ม ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับ เฮาเตือนกู้ปีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปแอวคนน้ำหวาน
เจ้า
หลายท่านแน่นอนว่าชอบจะหิงไฟ ถ้าจำกันได้มีปีหนึ่งเนี่ยเอาเตาไฟ
อืม เจ้า
เข้าไปในเต็นท์
เต่าอังโลเนี่ยนะเจ้า
อ่า
อืม แล้วก็เขาต้องย้ำนะเจ้าว่าเวลาที่มีกฎระเบียบอะไรอย่างออกมาแล้วก็ตามนะเจ้า
ครับ ครับ
แต่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอุทยานของดอยอินทนนท์เนี่ยนะเจ้า เราจะต้องมีการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะเจ้า
ครับ ขณะที่บรรยากาศของการเดินทางขึ้นสู่ดอยอินทนนท์ครับ นอกจากเจ้าหน้าที่จะเตือนเรื่องของอุปกรณ์แล้ว ถนนหนทางครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ รถที่บางกันอาจจะไปชินก็ระมัดระวังนะครับ มาที่กิจกรรมนี้พ่องครับ ฟื้นป่าต้นน้ำ พลตรีโกศลประชุมชาติผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ได้นำมวลชนชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันปลูกป่าตามโครงการปลูกป่าฟื้นฟูต้นน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตามแนวพระราชดำริที่บริเวณขุนจ้างเคียนครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ร่วมกันในหลายภาคส่วนนะครับ
เจ้า เจ้ามาพอข่าวนี้กันพ้องคุณไอซ์มันเป็นประจำกู้ปีเลยนะเจ้าช่วงหน้าฝนเมื่อใดเนี่ยนะเจ้างูเงี้ยวเขี้ยวขอนักแต่ว่าตัวนี้นี่ได้บ่ค่อยไหวนะเจ้าเต้าที่พอภาพข่าวของหนังสือพิมพ์เจียงใหม่นิวเนี่ยไปเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมพอนี่นะเจ้าหลายคนนี่ตกอกตกใจมีงูเหลือมตัวใหญ่ขนาดนี้เลยกานะเจ้าโอ้ต้องบอกว่าเจียงใหม่ประเดี๋ยวนี้งูค่อนข้างนักนะเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของฤดูฝนเนี่ยนะเจ้าปลายฝนต้นหนาวจะออกมาล่าเหยื่อกันแล้วนะเจ้าอย่างข่าวนี้มันบอกว่ามีงูเหลือมเนี่ยมาเขมือบแมวของเจ้าบ้านนะเจ้าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โอ้โหย่านหนองหอยนี่มีหลายพื้นที่เนาะคุณไอซ์ที่เป็นป่าพงรกรากกันอย่างก็นักนะเจ้าดังนั้นตอนนี้ในส่วนของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆก็เลยเข้าไปช่วยกันยับงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ขนาดนี้เชื่อก็เจ้าว่าตัวนี้เนี่ยเจ้ามีความยาวนักกว่าสี่เมตรช่วงก่อนนี่เอาเห็นเนาะที่มีงูเหลือมตกลงมาใต้ท้องรถนะเจ้าที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอันนั้นว่ายาวแล้วนะสองเมตร
อืม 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 ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
ปาเข้าไปตัวนี้นี่เข้าไปนี่นะเจ้าจะดีเป็นลมเนอะสำหรับไฟที่เอ่อเพราะว่าค่อนข้างจะขวัญอ่อนนี่นะเจ้าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยาวสี่เมตรตัวกัน
ครับ อ่า
ออกมาอาละวาดกินไก่ของเจ้าบ้านนะเจ้าเพิ่นบอกว่ามีแมวเนี่ยเจ้าของเจ้าบ้านเนี่ยที่เลี้ยงไว้เนี่ยหายไปหนึ่งตัวนะเจ้าแล้วตอนนี้มีการยับได้ก็นำไปปล่อยป่าสู่ธรรมชาติกันต่อไปดีกว่านะปล่อยป่าธรรมชาติต่อไปบ่ฮู้เหมือนกันว่ามันจะปิ๊กมาแหมเมื่อใด
ครับ ครับ
นะเจ้า
<laughs> แต่จะใดก็ดีก็ระมัดระวังกันตัวนะครับ รวมถึงคุณน้ำหวาน
เจ้า อืม
งูน้อยๆ
เจ้า
เนาะบางเตื้อนี่ไปหวั่นกับสายเกือก
แน่นเจ้าดังนั้น
นะครับระมัดระวังกันตัว
ก่อนขึ้นรถก่อนลงรถนะจ๊ะเพราะว่าบางคนนี่เอารถไปจอดที่หงรถแล้วมันหกไปหน่อยนี่นะต้องระมัดระวังในรองเท้าแตะหรือว่าในรองเท้าผ้าใบนะเจ้าจะได้แล้วก่อนใส่เนี่ยนำมาเคาะกันก่อนให้เรียบร้อยเพื่อว่าเป็นการป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบแมงป่องอะไรอย่างต่างๆนะเจ้า
ครับ อืม
มาปิดท้ายกันที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เจียงใหม่นิวนะเจ้าประเด็นภาพนี้เป็นเรื่องของการออกมานะเจ้าร้องเรียนว่าพระดังเนี่ยได้หายไปนะเจ้าคนในภาพก็คือนายวีรชัยชัยเจริญกว่าโจ๊กละปูนนะเจ้าอันนี้เป็นฉายาของเซียนพระชื่อดังนะเจ้าเข้าไปร้องเรียนกับนายเกรียงไกรสุขอภัยหัวหน้าส่วนงานควบคุมนะเจ้าเรื่องของงานคุณภาพสำนักงานไปรษณีย์เขตนะเจ้าเปิ้นบอกว่าเขตห้าที่เข้าไปแจ้งตรงนี้ก็คือมีการสั่งเรียนพระรุ่นดังเนี่ยนะเจ้ามาแล้วก็ฮื้อจัดส่งกับทางด้านของกรมไปรษณีย์เปิ้นบอกว่าพระรุ่นดังรุ่นนี้เนี่ยนะเจ้าชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเชื่อขอเจ้าว่าราคาเนี่ยบ่ใจบักกี้ปันแต่ราคาที่พระดังนั้นหายไปเนี่ยตกอยู่ที่
ครับ
สามหมื่น บาทนะเจ้าดังนั้นเนี่ยเปิ้นบอกว่าได้ลองมานั่งเล่าให้กับทางด้านของนายเกรียงไกรสุขอภัยฟังว่านะเจ้ามีการส่งมาจากจังหวัดนนทบุรีเพื่อที่จะมาที่ปลายทางก็คือจังหวัดละปูนแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยบอกฮู้เหมือนกันนะเจ้าว่าพระดังเนี่ยได้หายไปที่ไหนตอนนี้อยากจะตามหาพระดังที่สูญหายไปก็ออกมาสอบถามเจ้าหน้าที่เปิ้นก็บอกว่าบ่ฮู้มาหันเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็บอกว่ามาฮู้อย่างเดียวนะเจ้าล่าสุดทางด้านของไปรษณีย์เขตห้าก็เลยต้องมีการสั่งกรรมการนั้นตรวจสอบตามข่าวไปเรียบร้อยนะเจ้าซึ่งประเด็นนี้เราต้องมาตามกันกำนึงนะเจ้าเพราะว่าเรื่องของเซียนพระชื่อดังเนี่ยต้องบอกว่าวงการนี้มันใช่วงการน้อยๆนะเจ้าและที่สำคัญเนี่ยเจ้านายวีรชัยชัยเจริญหรือว่าโจ๊กละปูนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเซียนพระชื่อดังกันตัวดังนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยขนาดนี้กับมูลค่าถึง
ครับ ครับ
สามหมื่น บาทน่าจะบ่ใช่เรื่องปกตินะเจ้าดังนั้นทางด้านของทีมข่าว วี ที วี News ของเฮาก็จะนำมาเสนอกับคุณผู้ชมกันต่อไปนะเจ้าเอาละเจ้ากระเดียวเฮายั้งกับสกรรมเนอกคุณไอซ์ช่วงหน้านะเจ้ามาดูเรื่องของข่าวที่ทางด้านของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะเจ้ามาว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ลำปูนลำปางแม่ฮ่องสอนเนี่ยเปิ้นจะจัดกิจกรรมอะไรอย่างกันที่น่าสนใจสักกรรมปิกมาพอกันเจ้า
ครับ
วันนี้ซันไลท์เนเจอร์พาคุณผู้ชมมาปะกันที่จังหวัดเชียงใหม่มาพร้อมความม่วนอกม่วนใจและของแจกของแถมต่างๆมากมายเลยเจ้าได้มาร่วมกิจกรรมกับผลิตภัณฑ์ล้างจานซันไลท์เนเจอร์รู้สึกอย่างไงบ้างเจ้า
ได้ยินมาเมินแล้วเจ้าน้ำยาล้างจานที่สกัดมาจากธรรมชาติก็อยากจะลองใช้ยิ่งขจัดคราบมันเนี่ยชอบมากๆเลยนะเจ้า
ฮ้องได้ว่าถามไผก็อยากทดลองใช้น้ำยาล้างจานซันไลท์เนเจอร์ที่มีส่วนผสมของธรรมชาติบ่ว่าจะเป็นเกลือแร่มะนาวและชาขาวเพื่อกลิ่นอ่อนโยนบ่มีสิ่งตกค้างและยังช่วยถนอมมือ
ใช้น้ำยาล้างจานซันไลท์เนเจอร์ล้างถ้วยล้างจานแล้วสะอาดไร้คราบบ่มีสิ่งตกค้างใช้แล้วดีขนาดเลยเจ้า
ใจ้เลยเจ้า กลิ่นตี้จานก็บ่มี
ใจ๊แล้วมือบ่แห้งบ่แสบบ่แพ้ตวยเจ้า
คุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสประสบการณ์การขจัดคราบมันด้วยซันไลท์เนเจอร์ถูกอกถูกใจแม่บ้านกู้กู้กู้คนเจ้า
สนับสนุนโดย ซันไลท์เนเจอร์ ขจัดคราบมันด้วยคุณค่าจากธรรมชาติ
ลูก มานี่สิ ตอนนี้ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะ เสื้อตัวโปรดของลูกยังไม่แห้งเลย นะนะ
ทำให้วันที่หม่นหมองสดใสขึ้นด้วยดาวนี่ สูตรสำหรับผ้าแห้งเร็ว ช่วยให้เสื้อผ้าตัวโปรดแห้งเร็วยิ่งขึ้น พร้อมฟองความหอมสดชื่น ดั่งเวทมนต์ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมสดชื่นแม้ช่วงฝนตก
ให้ผ้าหอมดังต้องมนต์
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน
ปิกมาพอกอยกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนึ่งได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ โดยกิจกรรมนั่งรถไฟแอ่วเมืองเหนือนะครับ กิจกรรมนั้นจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้ตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ เดือนละเตื้อนะครับจำนวนห้าเตื้อแต่กันไผที่สอบนั่งรถไฟต้องไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับ เมื่อช่วงสุดอาทิตย์ที่ผ่านมานายประวินชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์เพื่อการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งกิจกรรมเส้นทางการท่องเที่ยวทางรถไฟ นั่งรถไฟแอวเมืองเหนือณจุดปล่อยตัวสถานีรถไฟเชียงใหม่โดยท่านผู้ว่าได้อู้ครับว่าศักยภาพของทำเลที่ตั้งกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการค้าสำคัญของภาคเหนือซึ่งควรแก่การส่งเสริมการท่องเที่ยวเส้นทางรถไฟสายเหนือโดยมีนครลำปาง ละปูน เชียงใหม่ แล้วก็นักท่องเที่ยวยังจะมีโอกาสได้สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ได้พอกอยวิถีธรรมชาติความงดงามต่างๆโดยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนึ่งจึงได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวต่างรถไฟ โดยมีกำหนดการจัดกิจกรรมห้าเตื้อนะครับใครที่อยากจะนั่งรถไฟฟรีเปิ้ลมีห้าเตื้อด้วยกันนะครับ เตื้อที่หนึ่งจัดขึ้นไปแล้วเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นรอบประถมฤกษ์นะครับแล้วก็เตื้อที่สอง สิ้นเดือนพฤศจิกายนครับวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนขบวนเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะเตื้อที่สาม ส่วนเตื้อที่สามนะครับวันที่ ห้าถึงหก ธันวาคมเป็นขบวนรักพ่อพาพ่อเที่ยว ครับแล้วก็แฮมเตื้อนึ่งนะครับขบวนวันที่ เก้าถึงสิบ มกราคมนั้นจะเป็นขบวนสุทันสาพาละออนแอลซึ่งจะตัดกับวันเด็กแห่งชาติแล้วก็เตื้อที่ห้าครับ วันวาเลนไทน์เลยครับท่านผู้ชมคุณน้ำหวานครับ
เจ้า
วันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับหลังจากการเปิดงานกิจกรรมนี้เปิ้ลก็ได้ปาสื่อมวลชนนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้นั่งรถไฟแอวเมืองเหนือรอบประถมฤกษ์ซึ่งมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนคุณเจริญฤทธิ์สงวนทรัพย์ก็ได้ปาคณะผู้บริหารสื่อมวลชนและก็ประชาชนเข้าสู่บรรยากาศเส้นทางรถไฟโดยเริ่มจากสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครลำปาง สำหรับประชาชนที่สนใจในรอบต่อไปนะครับ สามารถจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง หรือใครที่สนใจสามารถจะไปพอกอย Facebook Fanpage นะครับพิมพ์คำว่านั่งรถไฟแอวเมืองเหนือ ซึ่งแต่ละเที่ยวเนี่ยครับแต่ละเตื้อนั้นเปิ้ลจะจำนวนจำนวนจำกัดเลยนะครับ เตื้อละสองร้อยห้าสิบที่นั่งต่อเที่ยวด้วยกันนะครับ
เจ้าน่าสนใจดีนะเจ้าสำหรับแคมเปญนี้
จะได้ไปแอลที่ต่างๆตัวนะครับ
แม่นละเจ้าดังนั้นก็เจิญจวนหลายคนนะเจ้าที่ว่างเว้นในช่วงของการแยกการลองไปพอไปกอยกันได้เลย
นี่ ครับอันนี้ก็ขุนตาลนะครับเราทำขุนตาล
โอ้ เจ้าสีสันสดใสนะเจ้า
คุณน้ำหวานจะหลายคนบอกว่าถ้านั่งรถไฟมาแล้วต้องมาแอลขุนตาลนะครับ
เจ้าอ้าวละเจิญจวนไปแอวกันแล้วไปพอเรื่องของกิจกรรมเพื่อสังคมกันพ้องนะเจ้าล่าสุดทางด้านของมทบสามสิบสามนะเจ้าร่วมมือร่วมใจกันกับเจ้าบ้านนะเจ้าเปิ้นก็ไปช่วยกันทำกิจกรรมดีๆที่ขุนช่างเคียนตามแนวพระราชดำริเจ้า พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมนะเจ้าที่เจ้าบ้านก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆปลูกป่าต้นน้ำขุนช่างเคียนนะเจ้าตามโครงการในเรื่องของการฟื้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตามแนวพระราชดำรินะเจ้าเพื่อที่จะให้เจ้าบ้านนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญและการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้นะเจ้าล่าสุดทางด้านของพลตรีโกศลประทุมชาติผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามพร้อมกับ